ผิวติดสารนะคะ ใช้อะไรก็ไม่หายนะคะ เอ่อ อยากให้ลองตัวนี้นะคะ อันนี้หน้าเปิ้ลจริงๆเลยนะคะ หลังจากที่ติดสารนะคะ แล้วก็คือหยุดใช้แล้วก็สิวขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ มีความแสบมาก หน้าบางนะคะ หน้าดำมากขึ้น หน้าลอกเป็นผุ เอ่อ เป็นขุยนะคะ ไม่สามารถแต่งหน้าได้เลยนะคะ ต้องหน้าสดตลอดเลยค่ะ
หนึ่งเดือนแล้วนะคะ ชอบมากเลยนะคะ สิวที่ขับออกมาเนี่ยน้อยลง แล้วก็รอยดำรอยแดงต่างๆลดลงนะคะ ผิวเนี่ยนุ่มชุ่มชื่นมากขึ้นค่ะ หน้าฉ่ำวาวนะคะ รูขุมขนกระชับค่ะ แล้วก็ใครที่สนใจนะคะ แนะนำเลยค่ะตัวนี้
สวัสดีค่ะ มาอัปเดตผิวหน้านะคะ ตอนนี้ใช้เซตใหญ่เลยนะคะ แต่ตัวครีมจะหมดก่อนนะคะ เพราะว่าใช้เยอะมากๆ ครีมเพิ่งหมดไปหนึ่งกระปุกนะคะ กำลังจะเปิดกระปุกใหม่แล้ว อืม ผิวหน้าก็ดีขึ้นมากๆเลยค่ะ ตอนนี้คือทาประมาณหนึ่งเดือนแล้วนะคะ ใช้มาหนึ่งเดือนแล้วนะคะ คือหน้าจะแบบฉ่ำแล้วก็ผิวละเอียดขึ้นเยอะมากๆเลยค่ะ สิวเนี่ยหายมาก แต่ตัวนี้คือเป็นสิวที่เขาขับออกมานะคะ อดทนนิดเดียวค่ะ ก็คือหน้าเราเจออะไรมาเยอะมากๆนะคะ เราก็ต้องอดทนแล้วก็ใช้ต่อไปนะคะ ใช้ต่อเนื่องค่ะ เขาจะดูแลผิวเราจากภายในเลยนะคะ จากรากผิว ขับออกมาภายนอก แล้วก็ทำให้ผิวเราแข็งแรงมากขึ้นนะคะ ไม่ให้กลับไปเป็นสิวซ้ำ แล้วก็คนที่เป็นฝ้านะคะ ก็แนะนำเลยค่ะ ตัวนี้ก็จะช่วย ลดเม็ดสีเมลานินด้วยนะคะ ฝ้าก็ช่วยจากรากผิวเลยค่ะ ระงับเม็ดสีผิวจากรากผิวเลยนะคะ ใช้ร่วมกับเซรั่มได้เลยนะคะ คนเป็นฝ้า ส่วนเปิ้ลอะใช้สุดชุดใหญ่เลยนะคะ ทุกอย่าง ผลลัพธ์ชอบมากเลย แนะนำนะคะ